วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพบกันอีกวันนี้นะคะกับวรดาผ้าครามต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่เราเป็นผ้าดักแด้1 คูณ 2 เมตรนะคะต่อคลิปนี้เป็นผ้านะคะดักแด้เหมือนกัน1 คูณ 4 เมตรคือเป็นผ้าชุดนะคะวรดาได้มาวันนี้เพียง4ชุดสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะปกติสินค้าตัวนี้ขายชุดหนึ่ง 1,800 บาทนะคะวันนี้วรดาก็จะมารีวิวมายกให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษนะคะเป็นผ้าดักแด้นะคะสวยงามชุดละ 1,300 บาท เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องแต่พ่อแม่พี่น้องให้ดูดีๆก่อนนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยขึ้นตาม EP นะคะตอนนี้ EP ของวรดาที่800กว่านะคะ800กว่าแบบนี้เรียกว่า number นะคะเรียกว่า number 123นะคะเรียกว่า number 123หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ผืนไหนให้ดู number ให้ดู EP ก่อนนะคะอันนี้เป็นผ้าดักแด้อย่างดีสวยงามมากนะคะไม่มีตำหนิสวยสุดซึ้งนะคะวรดามายกให้พ่อแม่พิเศษนะคะชุดละ 1,300 บาทสวยนะคะเป็นผ้าดักแด้อันนี้มาใหม่นะคะวันนี้ได้มาชุดเดียวนะคะลายนี้สีชมพูสวยงามมากนะคะเป็นลายหมีเล็กนะคะจากชุดละ 1,800 เราไม่ขายนะคะวรดาขายเพียงชุดละ 1,300 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการสนใจแคปเลยนะคะสินค้าในคลิปนี้มีเพียง4ชุดเท่านั้นเป็นผ้าดักแด้นะคะ 1,300 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านต้องการแคปหน้าจอแอดไลน์มาได้นะคะ 1,300 บาทสวยมี4ชุดนะคะวันนี้สินค้ามาใหม่วรดาก็เลยมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องสวยนะคะสวยงามเป็นผ้าดักแด้สวยจริงๆนะคะเอาไปตัดงามมาก ต่อมาเป็นสีเหลืองนะคะสีรองทองคล้ายๆกับวรดาตัดนี่นะคะตัดมาจะออกสไตล์นี้แหละค่ะสวยอันนี้ก็ชุด 1,300 บาทเหมือนกันจากชุดละ 1,800 ไม่ขายเราขายเพียง 1,300 บาท สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะสินค้าเราสวยค่ะสินค้าเรางามสินค้าของวรดาคัดมาทุกชุดแล้วนะคะ number 2นะคะสินค้างามนะคะตัวนี้สินค้างามไม่มีตำหนิเลยนะคะขายเพียง 1,300 บาทผ้าดักแด้แท้แน่นอนนะคะสวยย้อมครามธรรมชาตินะคะจากชุดละ 1,800 ไม่ขายขายเพียง 1,300 บาทนะคะเรานำเสนอให้ท่านเลยงามมากนะคะ นี่ค่ะเป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าสีก็สวยนะคะเป็นเงางามนะคะเงางามแท้แน่นอนนะคะชุดละ 1,300 บาทนะคะหากท่านต้องการเท่าไหร่ก็แอดไลน์มาเลยนะคะหรือโทรหาวรดาผ้าครามจากเบอร์โทรทิ้งไว้ด้านบนนะคะ 09098514259 6 เบอร์ใหม่ของวรดานะคะเบอร์โทรของวรดาเบอร์เก่าลดหลั่น ลันออกไปแล้วนะคะเราไม่ได้ใช้นะคะใช้เบอร์นี้นะคะ ต่อมานี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นลาย น้ำตาลใหญ่นะคะ เรียกว่าลายหมีโบราณสวย รอบที่แล้ววรดามานะคะ แต่ขายไปแล้วสวยมาก สวยลูกค้าเอาไปตัดสวยสวยจริง ๆนะคะ อันนี้นะไว้ถัดมันจะเป็นเงานะคะ เป็นเงางามมากเลยนะคะ เงางามจริง ๆนะคะ สินค้าสวยค่ะ วันนี้เราก็นำเสนอในราคาพิเศษเช่นกัน เพียง 1,300 บาท อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอมาท่านเลยนะคะ สินค้าขึ้นมากมายได้ก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นนะคะ แต่เรายังคงขายราคาที่พอไปกันได้นะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ เพียง 1,300 บาทนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นสีกาบอ้อยนะคะ สีกาบอ้อยสวยงามมากนะคะ สีกาบอ้อยเป็นผ้าชุดนะคะ เป็นผ้าชุดงามแท้แน่นอนนะคะ เป็นผ้าชุดวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะ ชุดสวยค่ะ ชุดสวยงามนะแท้แน่นอนนะคะ สินค้านี่ค่ะ ผ้าลาย2เมตรสี2เมตรนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ชุด 1,300 บาทเช่นกันนะคะ อันนี้เชิงบนนะคะ อันนี้ด้านหัวนะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการเนี่ยค่ะ ดูลายงามมาก งามจริงๆนะคะ สินค้าของเรางามมากนะคะ number 4นะคะ ชุดคลิปนี้มี4 number นะคะ4ชุด หากพ่อแม่พี่น้องต้องการแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ สินค้าเรางามมากนะคะ โอเคนะคะ number 4นะคะ ในคลิปนี้วรดาจะต่อจาก รอบที่แล้วนะคะวรดาจะต่อให้พ่อแม่พี่น้องคือผ้านี่นะคะ เป็นผ้าเข็นมือแท้แน่นอนนะคะ สวยค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะวรดาจะยกโปรให้ท่านเลยนะคะ ผืนละอันนี้1คูณ2เมตร550 บาทนะคะ ตัวนี้จากผืนละ800วรดายกเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ550 บาทให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ยกต่อเนื่องกันเลยนะคะ ให้โปรเลย550ตัวนี้นะคะ ดูลายตามนี้นะคะ สวยค่ะ550 บาทนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือแท้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นตัวลายนี้นะคะฝ้ายเข็นมือเหมือนกันทั้งหมดคลิปนี้เรามีอยู่5ผืนนะคะ ดูลายนะคะ ลายสกิลายดอกอินทนิลนะคะ สวยสวยงามมากนะคะ สวยจริงๆ สินค้าของเรานะคะ ไม่มีตำหนิเลย แล้วก็ขายพิเศษนะคะ เพียง550 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการเป็นผ้าฝ้ายย้อมครามแท้แน่นอนเลยนะคะ เพียง550 บาท ท่านก็ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ number 9ต่อมาก็เป็นลายนี้นะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายย้อมครามเหมือนกันนะคะ สวยแท้แน่นอนหากท่านต้องการแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ สวยแท้แน่นอน สวยจริงค่ะ อันนี้วรดาก็จัดโปรเพียง550นะคะ number 7นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการแคปเลยนะคะ แคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ สวยทุกผืน สวยทุกอัน สวยทุกอย่าง550นะคะ number 7 7-Eleven นะคะ สวยสุดซึ้งจริงๆนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ต่อมาก็เป็นลายนี้นะคะ อันนี้เป็นลายต้นฉัตรนะคะ ต้นฉัตรสวยนะคะ ลายต้นฉัตรงามแท้แน่นอน วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย 550 บาทเช่นกันนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านต้องการ add ไลน์เข้ามาหรือโทรหาวรดาจากเบอร์โทรที่ลอยไว้ด้านบนนะคะ ใช้เบอร์โทรใหม่นะคะ 0985142 นะคะ 596 นะคะ เบอร์ใหม่ของวรดานะคะ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ 550 เท่านั้น อันนี้ก็เป็นผืนสุดท้ายในคลิปนี้นะคะวรดาจะพิเศษให้ท่านเลยนะคะ ตัวนี้พิเศษให้พ่อแม่พี่น้องสุดๆเลยนะคะ จากผืนละ700ไม่ขายขายเพียง500เช่นกันนะคะ ตัวนี้เรานำเสนอให้ท่านเป็น number เท่าไหร่เนาะอันนี้ผ่านไปแล้วสิ เป็น number 9นะคะ เป็น number 9สินค้าเราก็โปรให้ทุกผืนทุกชิ้นนะคะ สวยค่ะ ตัดงามมาก ตัดกางเกงก็สวย ตัดผ้าซิ่นก็งามนะคะ เพียง 550 บาทเท่านั้น หากท่านต้องการแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกอันนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะผืนละ 550 เท่านั้นนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านมีแต่สินค้างามๆนะคะ เป็นผ้าดักแด้และผ้าฝ้ายนะคะ ลดหลั่นราคาพิเศษหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ ในวันนี้เราก็นำเสนอสินค้าดีๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้อง หากท่านอยากได้หรือท่านต้องการดู EP ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ดูโฆษณาให้วรดาด้วย แล้วก็ดู number สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผลทุกอันส่งเร็วมากเลยนะคะวรดาจัดสรรสินค้า ก่อนจะส่งวรดาก็ถ่ายรูปให้ท่านดูก่อน add ไลน์เข้ามานะคะ หากท่าน add ไม่เป็นก็โทรหาวรดาผ้าครามนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมที่จะถ่ายรูปให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ